เปิดเหตุผลมาดามแป้งตัดสินใจเลือกอิชิอิคุมทีมชาติไทยแทนมาโนโพลกิ้ง หลังจากที่มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยประกาศแยกทางกับมาโนโพลกิ้ง ในตำแหน่งเฮดโค้ชทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ หลังผลงานคัดบอลโลกสองนัดแรกไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เริ่มต้นด้วยการเปิดบ้านแพ้จีนต่อด้วยล่าสุดบุกชนะสิงคโปร์ สามถึงหนึ่ง พร้อมกับมีการแต่งตั้งมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นทำหน้าที่แทนมีผลทันที ซึ่งมาดามแป้งได้เปิดใจว่าตนเองผู้จัดการทีมทำงานภายใต้บทบาทหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่มาตลอด และไม่เคยแทรกแซงโค้ชในด้านเทคนิคฟุตบอลสำหรับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ เราได้มีการพิจารณาอย่างดีที่สุด ก่อนได้บทสรุปว่าเราจะแต่งตั้งมาซาทาดะอิชิอิ โค้ชชาวญี่ปุ่นพร้อมทีมงานสตาฟโค้ชส่วนตัวข้ามาทำหน้าที่แทนทันที เพราะด้วยเงื่อนไขเวลาที่จำกัดก่อนถึงเอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่กาตาร์ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคัดบอลโลกที่เหลืออีกสี่นัด เราต้องเลือกโค้ชที่รู้จักคุ้นเคย และมีข้อมูลผู้เล่นทีมชาติไทยมากที่สุด รวมถึงโค้ชอิชิอิยังมีประสบการณ์ และผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ในระดับเจลีก ไทยลีกรวมถึงบนเวทีฟุตบอลระดับชิงแชมป์สโมสรโลกด้วย และที่สำคัญญี่ปุ่นยังเป็นประเทศต้นแบบในเชิงฟุตบอลของเอเชีย และอยู่ในอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก ดังนั้นเชื่อว่าโค้ชอิชิอิคือบุคคลที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเราในตอนนี้ และแป้งพร้อมสนับสนุนการทำงานอย่างเต็มที่ ทั้งนี้หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่มาดามแป้งตัดสินใจเลือกมาซาทาดะอิชิอิ เข้ามาเป็นกุนซือทัพช้างศึกก็เพราะเหตุผลว่าเราต้องเลือกโค้ชที่รู้จักคุ้นเคย และมีข้อมูลผู้เล่นทีมชาติไทยมากที่สุด ก่อนเลือกอิชิอิโค้ชชาวญี่ปุ่น พร้อมทีมงานสตาฟโค้ชส่วนตัวเข้ามาคุมทัพทันทีสำหรับอิชิอิเตรียมประเดิมคุมทีมชาติไทยบุกอุ่นเครื่องพบกับญี่ปุ่นในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนเข้าสู่รายการสำคัญอย่างเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์